คุยกันอยู่
ว่าจองคิวนะ จองคิวนั่นน่ะ
คุยกันอยู่เออเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวมันน่าจะมีฝนตกด้วยประเทศไทย เมื่อเช้าดูข่าวอะไรว่าแถวไหนเขาบอกอะไรไออะไรประเทศจีนมันเย็นจัดเขาบอกฝนน่าจะตก แถวภาคอีสาน สุดท้ายแถวว่าเราฝนตกเฉยเลย รถเยอะเว้ย
ตกอย่างนี้ไม่ดีนะตกอย่างนี้ป่วย
มันป่วยเมื่อไหร่ต้นไม้อะดิ คนเยอะแต่เช้าเลยเว้ย โอ้ยแขนแก๊สที่หายมันชอบเป็นอย่างเงี้ยแก๊สเวลา เวลาหิวหิวจะกินอะไรด่วนๆไวๆเงี้ยแก๊สไม่ชอบหมด ไม่ใช่เกาเหลานะไอ้นี่นะเส้นหมี่ขาวนะ แล้วก็หมูตุ๋นกระสอบหนึ่ง